ที่ล้างเห็ดเผาะก่อน
เพิ่นล้างมาแล้วจ้ะจากจากตลาดก็เลยมาล้างซ้ำอีก จ้ะเพื่อมันหลงเหลือจักหน่อย ก้อยเห็ดเผาะนำกันแซ่บๆแล้วจ้ะเด้อ เฮาล้างเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาต้มจ้า
เครื่องปรุงเราก็มี
ต้นหอมผักชีหอมแดงหอมหัวแดงน้อมตึกค่อยหอมแล้วก็ตะไคร้จ้ะ
สามเกลอ
ละเอียด ตะไคร้
เอา ต้มจนมันสุกเนาะ
ต้มแล้ว ซีมมันก่อนว่ามัน โอ้ยอ่อน
เป็นไง
อืม ได้แล้วพ่อโอ้ยอ่อน
ปล่อยให้เย็นเนาะ
ปล่อยให้มันเย็นก่อนค่อยๆก้อย <laughs>
ขาดบ่ได้ น้ำปลาแดก
นัวๆจังหน่อย นัว ข้าวคั่ว สุดยอด ความเผ็ด <laughs> ปลานิดนึงกัน เผ็ดเค็มๆจังหน่อยข้นๆจังหน่อยบัดนี้ใส่ข้าวคั่วพริกป่นยังค่อยติด
ปกติเราจะต้องผ่านบ่แต่ว่ามื้อนี้
จ้ะ มันนี่มันน้อยดอกอ่อนดอกน้อยมันก็เลยเลยบ่ต้องผ่าจ้ะจ้ะ
เราสิบ่ผ่า
อ่า ใส่ไปเลย อุ้ยหอม <laughs> แต่ว่าหอมคนละกินกับลาบงัวเด้ อันนี้มันหอมคือดอกเห็ดนะเนาะ ก้อยเห็ด ซิมกันซิมกัน อืม นัวแล้วนัวแล้วไป หาหมองกินพอ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอา
<laughs> ก้อยเห็ดเผาะก้อยเห็ดเผาะ
หากินของสูง
<laughs>
หากินของต่ำแต่แต่ราคาสูงอีกแล้วยาย
อยากหลายๆก็ให้กินซะเถาะก้อยเห็ดเผาะ มาเด้อจ้ะเด้อ
เออมันจะมาออมกัน
นะ
ออมเจ้าของผมมาก้อย
กินหมดแล้ว
บ่
แกงก็กินแล้วอ้อมก็กินแล้วยังก้อยเห็นเขาเจ้าก้อยมันจะแซ่บแท้โอ้ยนอนฝันว่าได้กินยังคืน
มา ลองเบิ่งฮอดบ่ผ่าเด้ก้อยเป็นหน่วยเลยเดี๋ยวนี้
อ่า มันอันน้อยมันอ่อนอยู่
บ่ อะ
มาได้อจ้ะเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลมากินก้อยเห็ดเผาะน้ำกันจ้ะ
อืม อืม อืม
จากเปาะๆบ่
<chuckles>
อืม
อืม อืม เบิ่งนายฮ้อยก็บ่เคยกินดอก
อืม
เป็นครั้งแรก
อืม
อืมเข้าท่า
อืมเห็นบ่ แซ่บ <laughs>
อืม เข้าท่าเข้าท่า
เดี๋ยวสิได้กินทุกอย่างนั่นแหละเสียให้กินมันครบละ
อืม อืม
ครบเมนู <laughs>
คือก้อยเนื้อล่ะ แถมมีกลิ่นเฉพาะตัวอีกต่างหากอะมีกลิ่นของเพิ่นอีกต่างหากอืมกลิ่นแซ่บๆอืม
กินเห็ดเผาะ มีโอกาสได้ไปเก็บเด้เนาะอยู่บ้านเนาะ
ลองเบิ่งเด้อ พ่อแม่พี่น้องแซ่บๆอืม
อืม
อืม
เนื้อแตกเปาะเปาะ
อืมใส่เครื่องลาบ
อยู่ในปาก
ใส่เครื่องลาบเข้าไปนี่จั่งใด กลายเป็น ก้อยไปเลยบัดนี้ แซ่บ
แต่แต่อย่าให้ขาดน้ำปลาร้า
อืม เข้าเครื่อง เนี่ย
แซ่บกินยากผักขา
อืม
แซ่บเลยเนาะ อืม สุดยอด หั่นหัวหอมแดงใส่อีกยังเข้ากันคัก
พอเรายำถูกหอมแดงมันก็ได้ ได้กลิ่นหอมแดงพร้อม
อืม
ว่าแซ่บครับผม อืม
อยู่นำกันจนเฒ่าแล้วยังไม่เคยกินบ่นี่ละสิให้กินทุกอย่าง
มีแต่แกง เกิดได้ใหญ่มาบ่เคยก้อยเทื่อ
อืม
มาอยู่ร้านลาบก็เลยได้กินก้อย
อืม
แต่ว่าหากแซ่บพี่น้องลองเฮ็ดแล้วมึงเด้อ ต้มสุกๆแล้วก็ คันคันอยากให้มันเข้าเครื่องอีหลีเนี่ยผ่าเนาะ มีเวลา
มันบ่มันบ่แตกเด้คันผ่า
อืม อืม
มันบ่แตกปอแปะปอแปะอยู่ในปาก
อืมแต่ว่า
อืม
เฮ็ดแบบนี้มันก็ได้อีก อรรถรสอีกแบบหนึ่งคือมันได้ แตกเปาะแตกเปาะ
เดี๋ยวฟังเสียงเสียงแตกเปาะเปาะ
อืม
ในปาก อืม ตักเต็มจานรส อืม
อยู่ร้านก็กินเนื้อกินไข่ ออกมาข้างนอกก็หาอยู่หากินแบบนี้แหละครับผม ตามประสาบ้านเราสรรหามากินเอาของบ้านเรานี่ล่ะมาเฮ็ดกิน
เมื่อใดคันพ่อมีเวลาก็ออกกินข้างนอกนะพ่อเนาะ
อืม
คันค่ำก็กินอยู่ร้าน
ออกกินข้างนอกก็ของเจ้าของนั่นล่ะ บ่ ก็บ่ได้กินทางอื่นหรอกครับ บ่ขายมีเงินมีทองนำเขาเจ้าดอกหากินจั่งซี้ อืม นี่อะ
อืม กินกับผักกาดจอง
แต่ว่าจั่งซี้ก็แพงอยู่เดะ <laughs> มันลงหรือยัง หือ
โลละสามร้อย สามร้อยหกสิบบาท
ซื้อมาจักโล
อันนี้เครื่องโล
ครึ่งโลบ่
เครื่องโลก็ได้หลายอยู่
แม่นอยู่
เพิ่นล้างแล้ว อยู่ไสนอเขาเจ้าขาย ขายโลละร้อยยี่โลละร้อยเดียว
เขมร กัมพูชา
อยู่เมืองไทยเฮานี่ล่ะเพราะเห็นเขาเจ้าวางขาย
นั่นแหละ คนบ้านเราเอามาขายรับซื้อมาจากกัมพูชา ผ่านอรัญนี่
เพิ่นเทใส่เทใส่นั่งร้านเพิ่นเต็มไปเลย
อืม
มีแต่เห็ดเห็ดเผาะอย่างเดียวเลย
ปีนี้มันออกหลาย มันร้อน
มันร้อนมันแรงหลาย
มันเลย ราคาตกไว้นี่ขนาดราคาตกเดะนี่
จ้ะ คันอยู่กับหม้องมันก็ถูกแต่ว่าค่าขนส่งเขาเจ้าเนาะ การค้าการขาย ก็ต้องมีกำไรจักหน่อย
บ่ลงแต่บักทุเรียน
<laughs>
แต่สิอยากให้ลง
ทุเรียนงดกัน <coughs> มันแพง <coughs> โอ้แต่บรรยากาศดีครับ
อืมแมงวันมันคิดว่าเฮาอั่นกินเนื้อบ่
<laughs>
กินแต่เฮากินเนื้อล่ะ
มันก็มีทั่วไปนั่นล่ะ
บ่มันคือ
เบิ่ง
อ๋อมันตอมน้ำปลาแดก
ตักเทื่อละเต็มช้อนโลด <laughs> นี่น้องใส่ปลาแดกงงเด้อ
แต่คันบ่ใส่ปลาแดก
บ่แซ่บ
มันก็แปลกอยู่
แม่นคันว่าสั่งก้อยเห็ดบ่ต้องใส่น้ำปลาร้ายายนงบ่การันตีให้อะ <laughs> รับรองว่าบ่แซ่บ <laughs> กินเล่นๆก่อนกินได้ดอกอืม
ยังอ่อนอยู่เนาะ
แม่นอยู่
อยู่ว่าใส่ได้อยู่ขนาดการขนส่งมาปานนี้
เขาเจ้านึ่งเอาเด้พ่อ
ที่แม่นอยู่
นึ่งซะก่อน
หนึ่ง
นึ่งแล้วมันแพ็กถุงขาย
หนึ่งหยุดการเจริญเติบโตของมันบ่
จ้ะ จ้ะมันสิบ่ได้แก่
อืมแม่นอยู่
อืมมันในอารมณ์ <laughs> เมื่อเธอแตกป๊อแปะป๊อแปะ <laughs>
กินเพิ่นดีตัว
เหมือนเพิ่น
กินย่างเผ็ดเอื้อนเด้อเบิ่งอันก้อนใหญ่ๆนึงเด้อ
อันนั้นมันแก่
อืมอ่อนอยู่
บ่
ผิดคาดอืม
คืออ่อน
อืม
มันคือดอกไงค่ะ
อืมอ่อน
มันหลายยายน้องบ่บ่เน้นเขาแล้วบัดนี้เออ
สมัยพ่อสมัยแม่เฮาเกลือที่ได้กำหนึ่งเนาะ
ตำนี้ป่นอิ่มหมดเฮือน
ป่นเอา
แม่น
ป่นเห็ดเผาะ
ป่นใส่อึ่งน้อยแฮ่งแซ่บ
โอ้
ซุปใส่อึ่งเนาะ ป่นเห็ดเผาะนี่อย่าให้ขาดอึ่ง
มันก็ป่นใส่กบใส่ปลา ใส่เขียดเห็นไหม
ยายนงไปเก็บเห็ดเผาะนี่ต้องหาอึ่งมาพร้อม ป่นแหม <laughs> ได้อยู่เด้ล่ะพ่อตัวสองตัว อิ่มแล้วเด้อบัดนี้
คือว่า ผ่าน
แซ่บ
แซ่บอยู่
จ้า
แซ่บ คือว่าของของ หากินยากแล้วก็
เหลืออยู่หน่อยหนึ่งเอาไปตาไว้ทาตากล้อง <laughs> จ้า
เฮามา เฮามาดัดแปลงเฮ็ดให้มันเพิ่มอรรถรสเข้าไปอีกเพิ่มรสชาติ
แม่น แม่น
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันก่อนละครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับ
จ้า หักยายนงหักนายฮ้อยกะฝากกดไลค์กดแชร์จ้า
อ่าคือเก่าอยู่ดีมีแฮงทุกท่านเด้อ
จ้า จ้า
อย่าเจ็บอย่าจนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า